True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับหนุ่มๆด้วยนะฮะ เพราะสาวฝนนั้นตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนสาวแพรวาเนี่ยยังต้องลุ้นต่อกับเกมช้อนกระโดดกำแพง ซึ่งถ้าผ่านเนี่ยก็รับของรางวัลทั้งหมดของเพื่อนฝนไปได้เลยอ่ะงั้นอย่าเสียเวลากันเลยไปชมกันเลยครับ เกมช้อนกระโดดกำแพง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ตบช้อนให้กระเด้งข้ามลงไปในโหลจนครบจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ช้อนกระโดดกำแพ
ช้อนกระโดดกำแพ
ง
ง เข้าใจกติกานะคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ท ต้องบอกก่อนว่าน้องแพรวาเนี่ยใช้สิทธิ์ที่จะไม่เข้าห้องไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครั้งนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์นั้นได้แล้วถ้าเข้าห้องไม่ได้เข้าห้องไม่ทันแปลว่า game over
ทันที
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสน tag team
Tag
3, 2, 1, go!
ใจเย็นๆขอแค่จังหวะ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วไปปลายไปปลายนั่นแหละเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเฟิร์นใกล้แล้ว เฮ้ย เฟิร์นโอ้โหนิดเดียวเฟิร์นนิดเดียวเฟิร์นเฮ้ยเฟิร์น เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเฮ้ยเฟิร์นเก่งว่ะเฟิร์นเฮ้ยโอเคไป
อะไรก็ได้แพรวา20 วินาที
เราไม่ได้ให้มันเข้าไปมันก็ไม่เดินชนเรา
20 วิ โอ้ยหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้แล้ว20 วิ แพรวาไม่กดแล้วแพรวาต้องเอาของออกมาแล้ว เร็ว อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร
โอเค
อ๋อโอเค
บูเลบูเลบูเลด้วย
สุดยอดนะครับเกมนี้พี่เฟิร์นโชว์ฟอร์มดีดช้อนลงโหลได้สำเร็จ พร้อมกับส่งน้องแพรวาในห้องสมบัติ แล้วคว้าชุด home theater ออกมาจนได้แล้วครับ
คือเขาทำได้แล้วเราพยายามจะให้เขาไปทางนี้เขามาทางนี้เราจะหลีกมาทางนี้เขามาทางนี้ แล้วเรามาว่าเลยพี่โกอ่ะ เราไม่ได้แกล้ง
มันรีบเป็นคนมันรีบไง
คนมันรีบไงเราก็จะให้เข้าไงจับแขนอยู่เงี้ยเนี่ยจับแขนอยู่เงี้ยเราจะมาทางนี้เขาก็จะมาทางนี้เราจะมาทางนี้เขาก็จะมาโอ้โหไป
พี่โกติอ่ะ
พี่โกติอ่ะ
โอ้
แต่ว่าก็ทำไปได้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นรับไปเลยครับชุด home theater
เย้สุดยอดเลยเราคืออะไรก็ไม่รู้หยิบไว้ก่อน
ของทุกอย่ เนี่ยเป็นของหนูเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคน่ารัก
แต่พี่ว่าหนูน่าจะได้ของเยอะกว่านี้ได้นะ พี่ก็เลยอยากจะถามหนูว่าแปลว่าหนูจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
เอาไงดีไม่รู้ มีเกมยากกว่านี้ป่ะคะ
เราไม่รู้
แต่ก็เหลือ2 อันก็เลือกได้
ตอบว่า
ไปต่อค่ะ
แม่เราเพิ่งเห็นหญิงเด็ดเดี่ยวก็วันนี้แหละมาพร้อมแล้ว
ถือว่าใจของสาวแพรวาเนี่ยกำลังมาเลยนะฮะยังไงก็ขอให้ไปถึงเกม 10 แล้วกันนะครับซึ่งเกมที่ 6 นี้ก็รับชุด home theater ไปได้แล้วครับ
พร้อมแล้ว The Random มา
ไม่ต้องเลือกแล้วมีเกมให้แพรวาเลย
มีเกมให้เลย
ใช่ครับผม
อ้าว แย่แล้ว
ของมันก็ได้เยอะนะเยอะแล้ว
นี่ไม่คิดว่าจะไปต่อไม่โชว์
ไม้แขวนโชว์
ทำไมพี่ทำเสียงแบบนั้นล่ะคะ
เกิดขึ้นที่ใด
แปลว่าเอ้าแพรวาก็อาจจะทำได้ก็ได้
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไม้แขวนโชค
มา
เกมไม้แขวนโชคเกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันโยนไม้แขวนเสื้อให้แขวนที่ราวจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ไม้แขวนโชคมาแล้วกติกาเข้าใจนะคะถ้าพร้อมแล้วจุดสตาร์ทพร้อม
แพรวา
ห้ามออกจากวงกลมนะลูก
ค่ะ
สู้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
ตัวแทนจากเขตนาดาว
อย่าออกจากวงกลมนะครับต้องอยู่ในวงกลม ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้เคียงแปลว่า
พันกันจังเลย
เฮ้ย มา
ครึ่งทางแล้ว
แรงกว่านั้นแปลว่าแรงกว่านั้นลูก แรงกว่านั้นลูก
เอา
หนึ่งแล้วพี่เฟิร์นหนึ่งแล้ว เฮ้ย
เพราะว่านี่
เฮ้ย
เพราะว่านี่
เฮ้ย เหลือ20 วินาทีสุดท้าย20 วินาที
Oh my god
สองแล้วตั้งใจลูกตั้งใจตั้งใจยังมีโอกาส เมื่อกี้อะไรป่ะ
อีกอันเดียว
2 1
แหมน่าเสียดายทีเดียวครับเกมนี้ทั้งสองสาวทำไม่สำเร็จเลยส่งให้สาวแพรวาต้องกลับบ้านมือเปล่าไปอีกคนละครับโอ้ย
แม่บอกแล้วใช่ไหมอย่าเอาไม้แขวนเสื้อมาเล่น
หนูขอโทษค่ะแม่
เมื่อกี้ได้ไป2 อันถูกป่ะ
อันเดียว
2 อัน
สองอันเหรอ
2 อันเพราะว่าเฟิร์นใส่ได้2 อันแต่มันหลุดไปอันนึง
เหรอ
ใช่ เฟิร์นใส่ได้2 อันเมื่อกี้เหลืออันเดียวสุดท้ายเลย
เดียวอันเดียวอย่ามาทำให้อย่ามาทำให้รู้สึกเก่งไม่เอา
ไม่ใช่ไม่เชื่อคุณไปดูภาพช้าเมื่อ7 ปีที่แล้วครับ
โอ้7 ปีนานไปค่ะ
แต่ว่า แม่เป็นที่น่าเสียดายครับไม้แขวนโชคไม่ได้มอบโชคให้กับน้องแพรวาเสียแล้ว เกมนี้นะครับไม้แขวนโชคน้องแพรวาทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น game over
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอุตส่าห์ไปเอาหม้อซุกี้กับจักรเย็บผ้าให้แม่โถ่เอ๋ย
ไม่เป็นไรครับวันนี้
แต่ก็ถือว่าใจเด็ดนะเพราะผู้หญิงบางคนเอาไงดีเอาไงดีเนี่ยเขาไปต่อเลยเขาลุยสาวลุยอ่ะ
ใจเด็ด
เอาเห็นทุกคนบิ้วไปไปไปเดี๋ยวก็
อ๋อไปค่ะไป
ไม่เป็นไรครั้งหน้ามาใหม่
มาใหม่แต่อย่ามาด้วยกัน
ครั้งหน้ามาใหม่อย่ามาด้วยกันแย่ง
ให้เลือกคนอื่นในดาวมีเยอะแยะนี่ใช่ไหม โอเค
ขอบคุณน้องฝนและน้องแพรวาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถือเป็นสองสาวตัวเล็กแต่ความสามารถเนี่ยไม่เล็กตามตัวเลยนะครับยังไงกลับไปฟิตซ้อมแล้วมาร่วมสนุกกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับคู่ต่อไปมาเลย
มา
เฮ้ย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 
โอ้โห เอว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  เอวเอวเอว ไม่ห้ามด้วย
tag team คู่ต่อไปหาทะลุจอแน่นอนเมื่อสองสาวสุดบ้านลาล่าและโลโลจะต้องมา battle กันบนเวทีแห่งนี้ การแข่งขันเนี่ยจะปวดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ไม่ห้ามด้วย
พี่ว่า
เพราะว่าเราไม่เคยได้ดูของจริงเราก็ตั้งใจดูอ่ะ
เคยเห็นแต่ในทีวี
ชอบอ่ะปกติเราซื้อตั๋วเข้าไปดู
ลาล่าลูลูน่ะ
ไม่สวัสดีกันก่อนเหรอคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ดูรายการเรามารยาท คุยแขกรับเชิญไม่ตัวดี
อันไหน เรียงลำดับถูกเนี่ยอันไหนลาล่าลูลู
พี่ลูลูพี่ลาล่า
มาต้องไปอยู่โหนจะได้
ใช่
อ๋อลาล่าลูลู
ลาล่าลูลู
ทำไมต้องผลักหนูเนี่ยขนาดนั้นน่ะ
แล้วถ้าคนมองจากฝั่งนี้อ่ะลาล่าลูลูอ้าวไม่ใช่
อ่ะ
เอามาฝั่งนี้ฝั่ง
อันนี้ลูลูเอาไปไม่ใช่แต่ว่าพี่เป็นพิธีกรหลักไง
พิธีกรหลัก
มันก็ต้องลูลูลาล่าไปไหนลูลูอยู่ไหน
ลูลู
ลูลู
ลาล่าลาล่าก่อนลาล่าต้องเป็นลาล่าลูลูอ่ะแล้วถ้าหนูอยากเป็นพิธีกรหลักด้วยอ่ะลาล่าลูลู
ลา ล่าลูลู ลาล่าลูลูอยู่นี่ อ่ะไม่ได้ต้องอยู่โหนอยู่
โอ๊ย จะยืนตรงไหนก็ลาล่าลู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 ลาล่าเหมือนกันแหละอ่ะ
ตอนไหนจะได้เล่นเนี่ย
ถามถึงผลงานสักนิดหนึ่งนะ ลาล่าลูลู
เขามีนามสกุลให้เรียกนามสกุลเขานิดนึงลาล่าลูลูอาสยาม
นามสกุลอะไร นามสกุล นามสกุลอาสยามนามสกุลเดียวกับคุณจ๊ะเลยเนี่ย
ใช่เซ็กซี่เหมือนกันด้วย
อ้าว
โอ้หมอ
ใครถามใครถาม ใครถาม
หรอ
โอ้ยอยากโม
อยากบอก
อ๋อ
อ๋ออยากบอกตอนนี้ผลงานดีกว่ามีเพลงอะไรให้เราฟังมะ
ผลงานด้วยซิงเกิลใหม่ล่า
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ซิงเกิล ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลไม่เกลียดปากเกลียดโหนก ตรงนั้นซิงเกิลโหนกขึ้นปังอย่างนี้เลย
อันนี้เพิ่งไปทำมา
ไอ้ทำมา
เสริมโง
cheekbone cheekbone
ใช่เสริมโงเฮง
เอา
ต้อง
พี่โก้
โง
เดี๋ยวหนูเกลียดมันมากเลย
คือโหนกต้องมีความเด้งเพื่อที่จะเรียกทรัพย์เข้ามาตรงนี้เป็นเหรียญบาทให้มันดูเป็นรูปเหรียญเสมอ
ต้องเด้ง อ๋ออันนี้เหรียญบาทเหรอคะ
เหรียญ
อ่ะพี่ลาล่าลูลู
นะ จ้ะ
ผลงานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็คือรักครั้งแรก
รักครั้งแรกค่ะ
เป็นเพลง
เป็นเพลง
อยากฟัง
นั้นมันรักครั้งแรกคบแบบไม่จริงจังอันนั้นยังไม่นับ แต่นี่มันคือรักแรกที่เข้ามากระแทกจนต้องกระเด้งรักปั๊บปั๊บ
อ๋อ
แต่ว่าที่มีเด็ดกว่านั้น
อะไรกัน
ก็คือเป็นล่าสุดเป็นการ
อันนี้ล่าสุดเลยค่ะรวมศิลปินของ RS
รวมศิลปินของ RS
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
กับเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
ร้องเพลงค่ะ ไม่มีวันพอเพียงค่ะ
คือรวมทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่
เราจะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ฟังกันเมื่อไหร่คะ
ได้ฟังแล้วค่ะ
อ๋อเอาปล่อยแล้วเห
ได้ฟังแล้วมีแล้ว
ทาง
รอ
ปล่อยแล้ว
YouTube ค่ะ
คุณสามารถ search อะไรนะ search
เอาว่าให้พี่เกียรติเฉพาะพฤติกรรมอย่าให้พี่เกียรติถึงขนาดปากด้วยเลย
ใน YouTube ฮะ
search ไปที่ YouTube
ฮะ YouTube
เขียนว่าเป็นชื่อเพลงว่า
รักพ่อไม่มีวันพอ
รักพ่อไม่มีวันพอเพียง
ก็จะ
เพียง
ค่ะ
รวมศิลปิน RS อาสยาม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันได้
อ่ะ
มาถึงเกมในวันนี้ดีกว่า
อยากได้อะไรไหมในห้องสมบัติเราที่บ้านยังไม่มีอะไรที่ห้องที่คอนโด
ดู ลักษณะน่าจะไม่มีกันหลายอย่าง
อยู่ที่บ้าน ไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ
น่าจะขาดกันเยอะ
ไปดูดีกว่าว่าที่ห้องหรือว่าคอนโดหรือที่บ้านเนี่ยขาดอะไรเดี๋ยวไปเลือกเอาในนั้นห้องสมบัติเปิดมาแหว
ได้ โอ้
ก
ยคุณเป็นคน
โอ้ยพอ ทำไม
ไป
คุณมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้ค่ะอันนี้มันเป็นห้องที่หนู control ได้หมด
control ได้ control ได้
อ๋อ
โอ้โห มันมหาศาลมากเลยค่ะพี่โก้
ใช่
แต่เท่าที่เช็คดูขาดอย่างหนึ่งที่หนูยังไม่มีอะไรตุ๊กตา
อะไรคะ
ไหน
ตุ๊กตาไม่มี
ตุ๊กตาหมี
โอ้ยตุ๊กตาหมีอ๋อมี
ตุ๊กตาหมี พูดผิด
นี่
นี่ไง
เขาพูดผิด
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีของยามก็เลยกลายเป็นตุ๊กตายาม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตุ๊กตายาม
ตุ๊กตายาม
ก็ดูว่าจะมีอันนี้เนี่ยเป็นที่ทอดไร้น้ำมัน
แบบทาน
อ๋อ
ไมโครเวฟ
คลีนไหมช่วงนี้ทานคลีนไหมทานคลีน
ทานคลีนทานคลีนค่ะ
แบบเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพก็คือ
หม้อหุงข้าว
อาหารทุกอย่างมาจะคลีนให้เกลี้ยงจานเลย
กรีน
เฮ้ย อันนั้นมันคือทานหมดจานค่ะ
หรือว่าช่วงนี้หน้าหนาวหน้าหนาวก็นี่เลยชุดเครื่องนอนโตโต้
โอ้
นี่
อันนี้ work อันนี้ work
ปกติ
ลูกอันนี้ไว้ให้แม่ขี่ไปนา
อะไร โอ๊ยขี่ไม่ได้
โอ้ย
มันต้องไขกุญแจนะ
ขี่ไป ต้องหากุญแจให้ได้แต่ว่าถามว่าเหมาะกับผู้ใหญ่ไหมก็เหมาะ
อ๋อนี่ใครคุณ
เหมาะเพราะไม่มี
นะเหมาะมาก
เอาแล้วอย่างอื่นไม่เห็นมีกุญแจไขเลยพี่โก้ทำไม
นู่นไงกุญแจอยู่นู่น
กุญแจอยู่นู้น
ไม่อย่างหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่มีเสียบ
อ๋อทีมงานเดี๋ยวเอากุญแจมาล็อกทุกอันเลย
คือมันก็ควรจะมี
เอาป่ะ
ไม่ต้อง
ทำไมต้องล็อกชิ้นใหญ่ด้วยอ่ะ
ให้เขาให้เล่นง่ายๆไม่
อ้าวก็มันเอา
เอาหรือเปล่า
เล่น
ไว้ลุ้นไงลุ้นไงมันยากหน่อยอย่างง่ายๆมันก็เอาไปได้
โอ้มันเสียเวลาตรงลุ้นนี่แหละ
ก็เอาอะไรที่ง่ายๆไปก่อนหรือว่านี่เอาก่อนที่จะเจอนี่ก่อนดีกว่าชอบทำกับข้าวเห็นพี่ลาล่าลูลูชอบทำกับข้าวเป็นสาวๆ
ชอบ ค่ะ
ชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิล
นี่
หยิบไปที่จะอย่าง
อ๋อ
มีที่ทอดด้วยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นทอดเฟรนช์ฟรายทอดอะไรแล้วเป็นสเลดด้วย
ดีนะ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  อ๋อเป็นอะไรนะคะ
จ้า
สเลด
อ๋อ
สแตนเลสสแตนเลส
สเลด
โอ้เป็นสเลดฟังแล้วขมคอไงไม่รู้
มันเสลดอะไร
แล้วว่าเอากระไดมาต่อขึ้นไปเอาสร้อยหนึ่งสลึงก็ได้
แล้วทำไมมันต้องอยู่สูงขนาดนั้นล่ะคะพี่โก
มันยากหน่อย
อะไรนะ
ทำไมต้อง
ไงท้าทายความสามารถ
แหมใส่จังเลยนะ คุณสงสัยทุกอย่างเลย
คุณเป็นผู้ดำเนินรายการคุณทำไมเป็นผู้ดำเนินรายการระดับโลก
อ๋อโอเคโอเค น้องนี่น้องโอเคครับผม
อันนี้เป็นหมอ
เป็นหม้อ
ฮะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเป็นไรนี่เป็นไร
อันนี้เหรอเขาเรียกว่าหมอ โอ้ยเดี๋ยวบุบ
ไม่มีบุบอันนี้แข็งแรง
ไม่มีบุบ
แข็งแรงแข็งแรง
ทนทาน
จริงเหรอ
แข็งแรง
จริงๆเป็นสแตนเลส
เราเฟี้ยงเลยนะเฟี้ยงได้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีบุบเลยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเฟี้ยงอันนี้เผลอทำตกไม่เป็นไรแต่ถ้าตั้งใจโดนถีบ
ไม่เป็นไร
แล้วก็จะมีสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทแต่ก็มีกุญแจ
ต้องมีกุญแจ
แต่
โอ้โห
สองดอก
ว่า มันเอาไม่ได้หรอกเพราะมันสายตายาวแล้ว
จริงๆ
นี่มีนี่แล้ว
ถ้ารุ่นนี้มาก็จะไม่ค่อยมองสร้อยแล้วละแต่ว่าตรงนี้ได้หน่อยได้หน่อย
นี่
ในนั้นมีอะไรในนั้นมีอะไร
พี่อยากจะอธิบายเพื่อจะแก้ไขความของใครบางคน
ความเขลาเบาปัญญา
ความเขลาที่แบบบางคนไม่รู้ไม่ทราบ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
เวลาจะปลดตู้เซฟนี้อันที่นี้มีเงินสด
เงินสดเท่าไหร่คะ
เราไม่รู้แต่ว่า
500,000 บาท 500,000 บาทแต่
ในเนี้ยเหรอ
เป็นเงินสดอยู่ตรงกลางแล้วว่าล้อมรอบเงินสดเป็นงูเห่า4ตัว
งั้นปล่อยมัน
ล้อมรอบเงินอยู่เป็นคนเฝ้าเฝ้าเงินอยู่
ว้าวอ๋อ นาคี
แล้วนาคีข้ามแก้ว
ก็จะเป็นแบบเครื่องหมาย 1 4 ตัวหรือ2 4 ตัวหรือ3 4 ตัวหรือ
เป็นเลขเดียวแต่ 4ตัว
พอกดทั้งหมด 4 ตัวแล้วกด
อ๋อ
enter คือตัว A นี้
มันจะขึ้นไฟเขียว
ถ้ามันขึ้นไฟเขียวตรงนี้แสดงว่าคุณบิดและเอาเงินออกไปได้เลย
อ๋อ
แต่ก่อนจะเจอเงินเจองูเขียวก่อน
แล้วก็จะมีกล่องสิ้นคิด
เดี๋ยว ฮะ
กล่องสิ้นคิด
สมมติว่าเหลือ3 วินาที คุณก็จะมาหยิบกล่องนี้ไปได้ข้างในนี้ก็จะมีเงิน มีตัวช่วย
ยกไปทั้งกล่องได้เลยใช่ไหมคะพี่โกะ
ได้กล่อง 1 กล่องได้เลย
มีตู้เย็นทำไมไม่บอกอ่ะ
อ่ะ ก็มีตู้เย็นเล็กไง
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีตู้เย็นเล็กคือกำลังหาซื้ออยู่ เท่านั้นเองเท่านั้น
จริงเนี่ย งั้นเดี๋ยวเล่นเกมเลยเดี๋ยวเล่นเกมเลย
เป็นพิธีกรเป็นพิธีกร
งั้นเดี๋ยวหาใครเป็นพิธีกรคู่พี่คน
หนูเป็นก็ได้
ลอล่ารู้นะ
โน
แล้วหนูเล่นเกมคนเดียวเอามาออกมา
อ่ะมาโอเคข้างนอกเลยมา
บันไดก็ใช่เหรอคะ
บันไดไม่ใช่
เฮ้ยเฟิร์นที่บ้านเล่นอย่างนี้บ่อยป่ะ เล่นอย่างนี้กับพ่อบ่อยป่ะอยู่ที่บ้านเหรออ๋อ
ใช่ ใช่ป้าอ่ะเปิดเล้าไก่ป้าได้เลยเปิดเล้าไก่
อ๋อ
ป้าเปิดเล้าเห็ด
แล้วเราได้กินเห็ดของป้าบ่อยป่ะเห็ดอะไรเงี้ย
โอ้กินชีวิตถึงแย่ลงแย่ลงทุกวันนี้
อ๋อ
ให้โปรตีนให้โปรตีนกับร่างกายอ่ะ
โอ้ย
โปรตีนดีขึ้นดีขึ้น
เลือกทีมก่อนว่าลูลูลาล่าจะเลือกใครเป็นลูกทีม
วันนี้ ปกติเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดทำงานด้วยกันตลอดวัน
ต้องแยกกันแต่แข่งขันกันวันนี้
นี้ต้องเป็นเขาเรียกศัตรูกันเลยศัตรูกันเลย
battle กัน
เกลียดกันเลย
เกลียด เอาขนาดนั้นเลยนะ
แต่เพราะว่าคุณจะต้องแข่งเพราะของรางวัลมีให้สำหรับคนคนเดียวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
คนคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปเอาเป็นคนกันหรือเปล่าคะตอนนี้
เป็นคน
เป็นคนนะ
ช่วงนี้เข้าเมืองต้องเป็นคนต้องเป็นคนใช่ใช่ตรงนี้
เป็นคนเป็นคน พี่ลูลูลาล่าจะมีสิทธิ์เลือกลูกทีมหนึ่งคน
เลือกลูกทีม
ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ
ลูกไม่ไว้ใจใครเลยเหรอ
เขา ประมาทเราเกินไปแล้ว
เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราเนี่ย
เนี่ย
สุดยอด
ช่วยใครมานักต่อนักแล้วทำให้ขนของนี่ล่าสุดนี่นะรถพ่วง3 คัน
มารับของไป
อะไรนะ
มารับของไป
ชนกันหน้าสตู
โอ้โห ไม่เคยเห็นขำแบบเฮ้ย อย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
สัญญาว่าคราวหน้าจะไม่เล่นมุกขนาดนี้เดี๋ยวจะช็อกตาย
จ้าง
เนี่ยตั้งแต่ทำงานตั้งแต่เช้าอ่ะ
มาแพงไหมน่ะ
มาเช้าโอ้เงียบเลยตบยุงด้วยปรับยุงเนี่ยกินได้ยินป่ะพอชนกันแล้ว
นี่แฟนคลับพี่โกนี่เลือกเฉพาะไซส์นี้รุ่นนี้เลยเหรอคะ
ใช่อันนี้เป็นเพื่อนแม่
รุ่นนี้รุ่นนี้
โอ้
ตอนแรกมีอยู่ 200,000 กว่าคน
เดี๋ยวไปไหนหมดอะ
อะไรนะ
ไปไหนหมด
ก็ดูดิแต่ละคน84 72
ไปทีละคนทีละคนนะ
วันนี้หายใจโรยลิน
กิจกรรมยามว่างของคนกลุ่มนี้เวลาพักกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเกมเล่นกัน
อะไร
เลือกทีมลูกเลือกทีมน้องครับ
อ่ะใครเลือกก่อนดีพี่ลาล่าหรือพี่ลูลู
คุณอยากได้ยังไงคะ สไตล์ของคุณที่จะช่วยชีวิตของคุณได้
อยากอยู่กับ
ได้ ชอบได้
เกลียดมากเลยเกลียดมันมากหนูขออยู่กับพี่โก้ดีกว่า
โอเค
โอเค
ฉันรู้ว่าคุณชอบผู้ชายอบอุ่น
ใช่
ใบเฟิร์น ในฐานะที่เราเป็นหลานได้ฮะ
เฮ้ยนี่หนูอยากอยู่กับพี่เพราะว่าหนูชอบดูพี่พูดแบบเนี้ยหนูชอบดูโอเคเฟิร์นคู่กับพี่ลาล่า
แล้วใครเป็นคนเล่นก่อนครับ
พี่ลูล่า
เดี๋ยว
ลาล่า
โอ๊ย
เอาสักคนนึง
เอาลาล
ลาล่าเลยู ลาล่าเล่นก่อน
ลาล่าเล่นก่อน
เพราะฉะนั้นไปที่ The Random
ป้าอย่าขำอย่างนี้อีกแล้วนะไม่เอานะเดี๋ยวตายนะ มันขำแรงเกินไปพี่ลูลูเริ่มก่อน
ใช่ไม่
คุณชื่อลูลูนะคุณ
เดี๋ยว
ลาล่า
เอาพี่ลาล่าเริ่มก่อน
ไม่คุณ โอ้อะไรเนี่ยเฟิร์นนะอะไรเนี่ย
โอ๊ยแล้วทำไมต้องตั้งชื่อเหมือนกันด้วยอ่ะ
กินเผ็ดเยอะไปใช่ไหม
มึน อ่ะพี่ลาล่าเริ่มก่อน
ใช่ถ้าพร้อมแล้ว The Random มา
เกม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าทั้งสองทีมจะเจอกับเกมอะไรห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
พี่ลูลูเริ่มก่อน
ใช่ไม่
คุณชื่อลูลูนะ
เดี๋ยว
ลาล่า
เอาพี่ลาล่าเริ่มก่อน
โอ้อะไรเนี่ยเฟิร์นนะอะไรเนี่ย
โอ๊ยแล้วทำไมต้องตั้งชื่อเหมือนกันด้วยอ่ะ
กินเผ็ดเยอะไปใช่ไหม
มึน อ่ะพี่ลาล่าเริ่มก่อน
ใช่ถ้าพร้อมแล้ว The Random มา
เกม ชูเทนนิสและแอปเปิลโรบินฮูด
ใครเลือกก่อน
พี่ลาล่าล่าค่ะ
ลาล่าเล่นก่อน
พี่ลาล่า
มีแอปเปิล
แอปเปิล
แล้วก็เทนนิส
แอปเปิล
แอปเปิล แอปเปิลแพล เฮ้แอปเปิล
แอปเปิล อัน
พี่แล้วพี่สองคนไม่ค่อยได้เล่นกันเหรอ วันๆทำแต่งานใช่ไหม
หุย
อ่ะลาล่าเลือก
ช่วงนี้งดงาน
เกมไหน
พี่ลาล่าชูตเทนนิสน่าจะเหมาะกับเรา
ชุดเทนนิส
น่าจะเหมาะ
work ใช่ไหม
อะไรนะ
work ใช่ไหม
โอ้ยจะอ้วกเลย อะไรก็
เลือกเกม
หรือว่าชูตเทนนิส
ชุดเทนนิส
ชุด
เอาตามที่เจ้าถิ่นเขาบอก
โอเคชุดเทนนิสครับมา
ชุดเทนนิส
มา
เกมชูตเทนนิส เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ชูตลูกเทนนิสให้เข้าช่องจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เกม
ชูเทนนิส
โอเคชุดเทนนิส
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากจะบอกว่าความแม่นยำเหรอ
ไม่ต้องบอกพร้อมพร้อมคือพร้อม พร้อมคือพร้อม
พร้อม ready
ไม่ต้องคุยแล้ว
แล้ว
เชิญ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าจุดสตาร์ทครับ
โอเค
รู้สึก exciting มากตรงไหนนะคะ
ตรงหนูลูกเอ้ย
โอ้ย
ตรงนี้
แย่
คุณอ่านคำว่า start ไหม
สตาร์ทอ่ะ อ่าน
start start
คำว่าอะไรนะ
start
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็ก
Tag Team
3, 2, 1, go!
ไป 1 2เฮ้ยแม่นว่ะ
อุ้ย อุ้ย
3จับจังหวะให้เจอ4ลูกเดียว ลูกเดียว ไปเวลาเยอะไปกด save ก่อน
เวลาเยอะมาก
กด save ก่อนกด save ก่อนเล็งไว้ว่าอะไร
เวลาเยอะมาก
4และ1 1 2 3 4กด enter
เวลาเยอะมากเวลาเหลืออีก40 วินาที
ไม่ใช่ 4ลอง1 2 5
ล่าเอาให้ได้
6
เวลาเหลืออีก30 วินาที เวลาเหลือเยอะมาก
ลองนี้
เหลือ27แล้ว
ลองหนึ่งนี้
โอ๊ยไม่ได้อันนี้ก็เย็นอันอื่น
20 วินาที
ไม่ได้เรา20 นาที
อะไรก็ได้หยิบมา
ตู้เย็น
จะบ้าเหรอตู้เย็น
ไปได้
10 9 8
โอเค โอเค
แหมไม่น่าเชื่อครับ tag team คู่นี้ได้ใช้เวลาในการชูตเทนนิสเนี่ยไปแค่ 10 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ จากนั้นเนี่ยสาวลาล่าเนี่ยก็เข้าไปลองกดตู้เซฟดูก่อน แต่ไม่ออกสุดท้ายเลยอุ้มตู้เย็นออกมาก่อนละครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV
และที่สำคัญครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องได้ใหม่ในครั้งหน้า
แล้วก็ความสนุกในครั้งหน้าด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไปแล้วมีตัวอะไรบ้างจะบอกเขาไหม
เจ็บหนึ่งอุ้ยไม่บอกโอ้โห
เดี๋ยวถ้าลูกได้มาไม่เลี้ยงข้าวนะ
เร็วกว่านี้ไปเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ดีไปเร็ว
โอเคโอเค
สวยงามสวยงาม
โอเค
โอเคสวยงาม
โอเค
เอาให้ครบนะเหลืองอยู่ไหนฟ้าอยู่ไหนชมพูอยู่ไหนเขียวอยู่ไหน
ไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดแล้ว